สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกนะครับ วันนี้ก็ได้เก็บข่าวนะครับที่เวียดนามเขาตีข่าวเกี่ยวกับคนบ้านเราหรือว่าเรื่องราวของฟุตบอลบ้านเรานะครับ แต่วันนี้มีแค่ข่าวเดียวนะครับ นั่นก็คือเขาเก็บข่าวที่โค้ชซิโก้ให้กำลังใจลูกทีมนะครับ ก่อนที่จะพบกับประเทศจีนที่ UAE นะฮะเขาบอกว่าโค้ชเกียรติศักดิ์ให้กำลังใจนะครับนักเตะของเขานะครับผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โค้ชเกียรติศักดิ์ให้กำลังใจนักเตะก่อนพบกับจีน ก่อนที่ทีมเวียดนามจะพบกับจีนที่ UAE โค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้เรียกประชุมออนไลน์ นักเตะฮองอันยาลายนะครับ และก็ให้กำลังใจพวกเขา เหลืออีกหนึ่งวันเท่านั้นที่ทีมชาติเวียดนามจะได้พบกับทีมชาติจีนในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก รอบที่ 3 ของฟุตบอลโลกปี 2022 เกมนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญที่สุดนะฮะสำหรับกองทัพเวียดนามของโค้ชปักฮังซอ ถ้ายังอยากจะไปต่อนะครับก็ต้องเอาชนะทีมชาติจีนให้ได้นะฮะเพื่อที่จะได้มีคะแนนนะครับนะฮะจะได้ลดช่องว่างนะครับของตารางคะแนนในกลุ่มนะฮะ ต่อจากนี้นะครับสื่อเวียดนามได้รายงานข่าวว่าก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับได้ประชุมนะครับหรือว่าวิดีโอคอลนะฮะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับกับผู้เล่นฮองอันยาลายหลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลือนซนเชืองนะครับวันตวนนะครับแล้วก็คองเฟืองนะฮะหรือว่าตัวนานนะฮะแล้วก็อีกหลายท่านเลยนะครับซึ่งได้ให้กำลังใจนะครับในการพูดคุยนะฮะสื่อเวียดนามก็ได้รายงานข่าวประมาณนี้นะครับ ต่อจากตรงนี้ครับเขาบอกว่า นักยุทธศาสตร์ชาวไทยและผู้ช่วยของเขาจึงเรียก FaceTime ให้กับนักเตะของเขาเล่าประสบการณ์และไม่ลืมที่จะส่งความโชคดีให้กับทีมชาติเวียดนาม โดยทั่วไปและสมาชิกทีมฟุตบอลของMountain City หรือว่าทีมฮองอัญญาลายนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเกียรติศักดิ์บอกว่า ทำดีที่สุดแล้วสนุกกับทุกโมเมนต์ของการเล่นบนสนามและขอให้ทั้งทีมทำผลงานได้ดีในแมตช์ของวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีโค้ชเกียรติศักดิ์แชร์บนเพจส่วนตัวนั่นก็คือเขาไปเก็บนะครับบนเพจส่วนตัวของโค้ชซิโก้มาทำข่าวอีกทีหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าซิโก้ไทยมักใช้ท่าทางที่อบอุ่นและนุ่มนวลกับนักเตะของเขาก่อนการแข่งขันแต่ละนัดเขาโทรมาถามเรื่องสุขภาพและสถานการศึกษาฝึกฝนของทุกคน ตอนที่เขายังอยู่ที่ฮองอันยาราย ผู้นำคนนี้ก็ยังได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับผู้เล่นก่อนจะรวมตัวกันเพื่อทีมชาติ ครับผมและนั่นสื่อเขาก็รายงานว่าก่อนที่นักเตะของฮองอัญญาลายเนี่ยจะไปทีมชาติเวียดนามเนี่ย โค้ชเกียรติศักดิ์เนี่ยก็จะสามารถ โทรมานะครับถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับถามการ ร่างกายเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าการฝึกซ้อมไปถึงไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโค้ชซิโก้ก็ไม่ลืมที่จะถามทุกครั้งนะครับที่เวียดนามจะลงเตะนะครับ และนั่นก็ทำให้คนเวียดนามนะครับรักโค้ชซิโก้เข้าไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์นะครับผ่านหน้าเพจของโค้ชซิโก้เนี่ยก็เยอะแยะมากมายที่คนเวียดนามเข้าไปขอบคุณแล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนว่าโค้ชซิโก้เนี่ยได้เป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามในอีกแบบหนึ่งนะฮะเพราะว่าลูกทีมของโค้ชซิโก้เนี่ยก็หลายคนเลยที่อยู่ที่ฮองอัญญาลายนะครับแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติเวียดนามนะครับ ครับผมและนอกจากนี้ครับเขาก็ยังมีข่าวนะครับเกี่ยวกับนักเตะเวียดนามนะครับเมื่อออกไปนอกบ้านนะฮะผู้เล่นชาวเวียดนามมักจะตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อดื่มกาแฟในช่วงเวลาที่อยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ ทีมเวียดนามได้อยู่ใน UAE เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนะฮะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันนัดสำคัญกับทีมชาติจีนในรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ของฟุตบอลโลกปี 2022 ครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งจีนกันบ้างนะครับนะฮะล่าสุดนะครับบูเล่ยนะครับสตาร์หมายเลขหนึ่งของจีนเน้นย้ำว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมนะครับมุ่งเป้าไปที่แมตช์กับเวียดนามโดยมีเป้าหมายในการชนะ และได้ 3 แต้มนะฮะ วูเล่ยนะครับให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายของเราในนัดนี้คือชัยชนะทุกคนมีความมั่นใจและมุ่งมั่นที่จะเอาชนะทีมเวียดนามให้ได้นะฮะวูเล่ยได้ให้สัมภาษณ์กับ CCTV นะฮะก่อนการฝึกซ้อม กับทีมจีนในตอนเย็นของวันที่ 4 ตุลาคมนะฮะ ครับผมและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ได้นำมาฝากกันนะครับสำหรับแฟนๆช่องยอดย่าวีลีกนะครับ by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามกันนะครับและฝาก playlist ต่างๆในช่องเราไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ